5 คำคมเปลี่ยนความคิดของนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะที่ชื่ออัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ 1. ไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้โดยปราศจากการเริ่มต้น 2. ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่มีความสุข จงพันธนาการชีวิตด้วยจุดหมาย ไม่ใช่ผู้คนหรือสิ่งอื่นใด 3. โลกใบนี้ไม่ได้น่ากลัวเพราะคนที่ก่ออันตรายกับโลก แต่มันน่ากลัวเพราะคนที่มองดูมันโดยไม่คิดจะทำอะไรเลยต่างหาก 4. คุณไม่อาจแก้ปัญหาได้โดยความคิดแบบเดิมๆที่เคยสร้างปัญหาให้กับคุณตั้งแต่ครั้งแรก 5. คนทุกคนควรได้รับการเคารพในความเป็นตัวตนของเขา และไม่มีใครควรได้รับการนับหน้าถือตามากกว่าคนอื่น